สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนเดิมนะครับมากันที่สโมสรแรกครับก็คือลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็กำลังมีข่าวแสดงความสนใจอยากได้ตัวโยกินาระซึกาวาระนะครับแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นจากอาซาดอักมานะครับสโมสรดังจากลีกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับตามรายงานจาก Anfield Watch นะครับซึ่งเป็นสื่อที่ถือได้ว่าติดตามข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับสำหรับแบ็คขวาชาวญี่ปุ่นรายนี้นะครับก็ไปเตะตาเจอร์เกนคล็อปนะฮะเรื่องของคุณภาพที่นักเตะรายนี้มีความหลากหลายนะครับทั้งสามารถขยับขึ้นไปเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้แล้วก็หุบเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็อยากได้แบ็คขวารายนี้มาเป็นกำลังหนุนกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับหรือในช่วงตลาดมกราคมนั่นเองนะครับอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเลยก็ได้นะฮะเรื่องของเม็ดเงินที่ทางลิเวอร์พูลต้องจ่ายครับถือว่าไม่แรงเกินไปประมาณยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับก็เป็นกระแสข่าวเล่นกันออกมาล่าสุดนะครับส่วนในเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตามรายงานข้อมูลจาก Daily Mail ครับโดยไมค์คีแกนนะฮะเขาก็ได้มีการวิเคราะห์แล้วก็ให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของตัวริมเส้นของแมนยูเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแอนโทนีมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ต้องมีการพักงานไปก่อนนะครับในรายของเจดอนซานโชมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็มีปัญหากับเอริกเทนฮากและถ้าเกิดทั้งคู่ยังไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกมันก็อาจจะทำให้แมนยูเนี่ยมีการพิจารณาการเซ็นสัญญาแนวรุกรายใหม่เข้ามาตัวริมเส้นรายใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือควิชาควารัสเคเรียของทางนาโปลีนั่นเองนะครับซึ่งปีกตัวเก่งของนาโปลีรายนี้ราคาก็แรงนะครับประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับผลงานได้เห็นมาแล้วนะครับทั้งในลีกทั้งในบอลถ้วยยุโรปอะไรต่างๆควิชาคือผลงานโดดเด่นมากมีเรื่องของความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปเรอัลมาดริดก็เคยให้ความสนใจในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีหลายๆทีมให้ความสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีการตั้งคำถามอยู่ครับว่าแมนยูเนี่ยจะมีเงินงบประมาณเนี่ยไปซื้อควิชาได้หรือเปล่าราคามันค่อนข้างสูงนะหนึ่งร้อยกว่าล้านปอนด์เนี่ยนะฮะอย่างที่นาโปลีตั้งกันเอาไว้สองก็คือทางนาโปลีเนี่ยจะยอมปล่อยไหมนะครับสามถ้าปล่อยนักเตะสนใจย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะฮะแล้วก็สี่ก็คือตำแหน่งของวิชาก็คือตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับซึ่งแมนยูมีริมเส้นฝั่งซ้ายอยู่แล้วเป็นขาประจำก็คือแรดฟอร์ดกับกานาโชถามว่าวิชา โยกไปเล่นริมเส้นฝั่งขวาได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องของคุณภาพผลงานภาพรวมถ้าเกิดควิชาเล่นให้กับแมนยูฝั่งขวาเนี่ยจะดีเหมือนกับฝั่งซ้ายหรือเปล่านะครับอ่ะนี่คือข้อมูลที่ Daily Mail เขาวิเคราะห์กันออกมาแล้วก็มองกันว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้แต่เงื่อนไขมันอยู่ที่ว่าแอนโทนีเจดอนซานโชไม่รอดนะครับนะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกใจแล้วกันส่วนในรายของรีสเจมส์นะครับเรอัลมาดริดมีข่าวเชื่อมโยงนะครับกับรีสเจมส์จริงๆมีข่าวมาสักระยะหนึ่งละแล้วก็ตอนนี้เรอัลมาดริดวางแผนที่จะเอาจริงเอาจังในการคว้าตัวรีสเจมส์แบ็คขวาของทางเชลซีในอีกสองปีข้างหน้านะครับตามรายงานจากอาร์สเนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรอัลมาดริดเขาก็มีเรื่องของแบ็คขวาตัวหลักอยู่แล้วเบอร์หนึ่งนั่นก็คือดานี่คาบาฮาวนะฮะแต่ว่าคาบาฮาวเนี่ยเข้าวัย สามสิบสามเอ็ดละแล้วก็สัญญาจะหมดในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นทางเรอัลมาดริดเขาก็ได้มีการวางแผนกันเอาไว้อีกสองปีครับเมื่อคาบาฮาวสัญญาหมดอายุมากขึ้นแบบเรื่อยๆก็ต้องมองหาแบ็คขวารายใหม่เข้ามาแล้วก็แบ็คขวาที่ผลงานดีอายุอยู่ในช่วงที่ถือว่าใช้ได้ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าละนะฮะในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็น่าจะพอดีละนะฮะสำหรับลิสเจมส์ซึ่งลิสเจมส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับเรอัลมาดริดเขาก็วางแผนกันเอาไว้อย่างที่บอกกันไปครับแต่ว่าลิสเจมส์เป็นแข้งคนสำคัญของทางเชลซีนะครับสัญญาก็เหลืออีกเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของค่าตัวก็สูงเชลซีก็ปล่อยค่อนข้างยากนะครับเบื้องต้นข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับก็คือเรอัลมาดริดเนี่ยเขาจะมีการเริ่มติดต่อแล้วก็มีการแบบว่าขยับเกี่ยวกับดีลดังกล่าวเพิ่มขึ้นละหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลาในช่วงแบบพอเหมาะพอเจาะเนี่ยก็ค่อยไปยื่นอย่างเป็นทางการกันเข้าไปนะครับซึ่งในส่วนอีกสองปีเนี่ยนะฮะหรือว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยบางทีอะไรหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้บางทีริสเจมอาจจะแบบมีความสนใจอยากย้ายก็ได้เรอัลมาดริดยื่นเงินเข้าไปเชลซีอาจจะมีการตอบรับทันทีก็ได้เรื่องนั้นเราก็มารอติดตามกันนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะส่วนสโมสรอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลก็ตอนนี้มีแนวรับที่พวกเขาเล็งกันเอาไว้อยู่นั่นก็คืออุสมานดิโอมองนะครับซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กของทางลิสบอนนะฮะอาร์เซนอลเล็งกันเอาไว้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับอาร์เซนอลเคยมีการยื่นประมาณสามสิบล้านปอนด์นะฮะแต่ว่าลิสบอนมีการบอกวัดไปแล้วก็มีการแบบเคาะราคาขึ้นมาใหม่ราคาใหม่ของอุสมานแนวรับดาวรุ่งรายนี้ของลิสบอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งเชื่อกันว่าทางอาร์เซนอลเขาก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็เตรียมกลับมาล่าตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดรอบหน้านะครับเพราะว่าอาร์เตต้าชื่นชอบนะฮะอาร์เซนอลชื่นชอบนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนอย่างที่บอกกันไปเดลิโอเรคคอร์ดเนี่ยเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถึงแม้ว่าทางอาร์เซนอลจะเป็นตัวเต็งก็จริงนะครับในการคว้าตัวแนวรับรายนี้ของลิสบอนนะครับเม็ดเงินก็พร้อมจ่ายแต่ตอนนี้มันมีหลายๆทีมครับบิ๊กๆทีมในยุโรปให้ความสนใจ ทางอุสมานด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอาร์เซนอลแล้วก็มีทีมจากลีกฝรั่งเศสแล้วก็มีทีมจากลีกสเปนนะครับที่พร้อมที่จะล่าตัวแนวรับรายนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ดีลที่ง่ายของทางอาร์เซนอลแล้วนะฮะในตอนนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ